พยายามยกไปเร็ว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 ดิวะเออเร็วแล้ว
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
พอดีเพื่อนผมเขาแฮงก์อะครับ เมื่อคืนสงสัยปาร์ตี้หนักไปหน่อย
แต่ว่าหน้าซีดมากเลยนะคะ ให้คุณหมอที่ห้องพยาบาลช่วยดูให้หน่อยดีไหมคะ
ฮะ นอนพักแป๊บนึงก็หาย เกรงใจเกรงใจนะครับ
ครับเกรงใจครับ
ครับผม
ไม่ต้องเกรงใจค่ะอ๋อนู่นไงคะ พยาบาลมาพอดีเลยค่ะ
ฮะฮะฮะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือคุณลูกค้าเหมือนจะไม่สบายค่ะ คุณพยาบาลช่วยตรวจดูอาการหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
ฮะอะไรนะ อ๋อไม่อยากเจอพยาบาล คือเพื่อนผมเขามีปมกับพยาบาลครับ เขาโดนพยาบาลแย่งผัวไปครับ ก็เลยเกลียดพยาบาลมาก
ไม่เป็นอะไรแน่นะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เพื่อนผมโอเคครับแฮงก์ก็เป็นแบบนี้แหละครับประจำครับประจำ
ใช่ครับแฮงค์เขาจะเป็นใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ แน่ใจนะคะว่าไม่เป็นอะไร ทำไมตาเป็นแบบนี้อะคะ
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.